สู่การสร้างสมดุลแห่งชีวิต ชีวิตมนุษย์ หากมองลึกลงไปมันก็ไม่ต่างจาก อาคาร ที่ต้องอาศัยทั้งแบบแปลนโครงสร้างและกฎระเบียบในการสร้างให้มั่นคงอยู่ได้ในทุกฤดูกาลของเวลา ในอดีตผมเคยเป็นสถาปนิกที่หมกมุ่นอยู่กับเส้นดินสอ เส้นคอนกรีตและเส้นกฎหมายอาคารทุกเส้นที่ลากในแบบไม่ว่าจะเป็นเสาคานหรือผนังล้วนต้องมี เหตุผล รองรับไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องอยู่ได้จริงและอยู่ได้ยาวนานโดยไม่ถล่มทลาย แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปผมได้มองแบบแปลนชีวิตในมุมใหม่ ในฐานะ บาบอ ผู้ดูแลปอเนาะผมกลับพบว่า ชีวิต เองก็มีแบบแปลนของมันและแบบนั้นมิได้วาดด้วยมือมนุษย์ หากแต่ถูกกำหนดโดยพระผู้สร้างผู้ทรงรอบรู้ในทุกองศาแห่งการดำรงอยู่ พระองค์ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่า พระองค์ผู้ทรงสร้างทุกสิ่งอย่างประณีตงดงาม ซูเราะห์อัสซัจดะฮ์ อายะห์ที่ เจ็ด นี่คือประโยคที่เหมือนเสียงเตือนในใจของผมเสมอ ว่าการออกแบบชีวิตก็ต้องมีความประณีต ไม่ต่างจากการวางเสาเข็มเพราะความงามของชีวิตมิได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ที่ความมั่นคงของจิตวิญญาณที่ยืนหยัดอยู่ได้แม้เมื่อพายุแห่งบททดสอบพัดมา ในโลกของสถาปัตยกรรมก่อนจะลงมือสร้างอาคารเราต้องเริ่มด้วย แบบแปลน แพลน เพื่อกำหนดทิศทางและขอบเขตของทุกสิ่ง เส้นหนึ่งผิดอาคารทั้งหลังอาจเบี้ยวเมื่อเทียบกับชีวิตมันคือ แบบแปลนแห่งศรัทธา ที่อัลกุรอานได้วางไว้ให้เราเดินตาม เส้นหนึ่งที่ออกนอกทางก็อาจทำให้ทั้งชีวิตเสียสมดุล จากนั้นเราจะต้องวาด รูปด้าน elevation เพื่อแสดงรูปลักษณ์ภายนอกของอาคาร ความงามที่ผู้คนมองเห็น ชีวิตของมุสลิมก็มี รูปด้าน เช่นกันนั่นคือพฤติกรรมการพูดการกระทำที่สะท้อนออกมาจากภายในหัวใจ ต่อด้วย รูปตัด section ซึ่งแสดงโครงสร้างภายใน เสาคานระบบภายในทั้งหมดที่ซ่อนอยู่หลังผนัง ชีวิตของเราก็มี รูปตัด ของมันเองคือเจตนา นิยา ที่ไม่มีใครมองเห็นนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงรู้ถึงสิ่งที่ซ่อนในหัวใจมนุษย์ หากโครงสร้างไม่มั่นคงอาคารย่อมพังทลาย หากศรัทธาไม่มั่นคงชีวิตก็จะเอ็นเอียงไม่ต่างกัน อาคารทุกหลังต้องมี ทุน เพื่อใช้ในการก่อสร้าง หากไม่มีทุนแม้แบบจะสวยเพียงใดก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกับชีวิต เราต้องมี ทุนแห่งอีมาน เพื่อรับมือกับแรงสั่นสะเทือนของดุนยา เมื่อทุนหมดความมั่นคงของใจย่อมสั่นคลอน นอกจากนี้ในการออกแบบใดๆเรายังต้องเผื่อ ภาระน้ำหนัก โหลด เพื่อให้แน่ใจว่าโครงสร้างสามารถรับแรงกด แรงลมแรงแผ่นดินไหวได้อย่างสมดุลสถาปนิกที่ดีจะไม่ออกแบบเพื่อ แค่สวย แต่ต้องคำนึงถึง แรง ที่จะเกิดขึ้นจริงในอนาคตชีวิตของเราก็เช่นนั้นหากมัวแต่ไล่ตามความงามภายนอกโดยไม่คิดถึงภาระของหัวใจ เราอาจล้มพังเมื่อเจอบททดสอบแรก และทุกอาคารย่อมต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายควบคุมอาคาร ไม่ใช่เพื่อจำกัดแต่เพื่อปกป้องไม่ให้เกิดภัยพังทลายต่อผู้คนรอบข้าง ชีวิตของมุสลิมก็ต้องอยู่ภายใต้ ชะรีอะห์ที่เป็นกฎหมายแห่งพระผู้สร้าง มิใช่กรอบแคบ แต่คือระบบคุ้มครองชีวิตให้ดำเนินไปอย่างปลอดภัยและมีสมดุล พระองค์ตรัสอีกว่า เรามิได้สร้างสิ่งใดโดยไร้ความสมดุล ซูเราะห์อัลมุลอ อายะห์ที่ สาม นี่คือหลักการสำคัญขององค์การออกแบบทุกสิ่งในสากลจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นอาคารเมืองหรือมนุษย์ทุกสิ่งต้อง สมดุล ระหว่างภายนอกและภายในระหว่างวัตถุกับจิตวิญญาณระหว่างความรู้กับศรัทธา ทุกอาคารที่ดีต้องผ่านการตรวจแบบหลายครั้ง เช่นเดียวกับชีวิตที่ดีต้องผ่านการตรวจสอบตนเอง เราต้องกลับมาดูว่าเสาแห่งศรัทธาของเรายังมั่นคงไหม คานแห่งความอดทนยังรับแรงได้หรือไม่ ผนังแห่งเมตตายังไม่ร้าวหรือเปล่า เมื่อพบรอยร้าวเราไม่ควรโทษผนังแต่ควรตรวจฐานรากของใจเพราะปัญหาทุกอย่างในชีวิตมักเริ่มจากรอยร้าวที่เรามองไม่เห็น ชีวิตที่สมดุลไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไร้ปัญหา แต่คือชีวิตที่โครงสร้างดีพอจะรับแรงได้ เสาแห่งศรัทธาอาจสั่นแต่ไม่หัก คานแห่งความอดทนจะโค้งแต่ไม่ขาด ในท้ายที่สุดการออกแบบชีวิตจึงมิใช่เพียงเพื่อให้สวยงามภายนอก แต่เพื่อให้มั่นคงจากภายใน เหมือนอาคารเรียบง่ายที่ยืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางลมฝนและกาลเวลา เพราะในที่สุดแล้ว สถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคืออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงวางโครงสร้างแห่งชีวิตและสากลจักรวาลด้วยดุลยภาพ และเราทุกคนก็เป็นเพียงผู้รับเหมาที่ต้องทำงานให้ตรงแบบ ก่อนวันตรวจแบบสุดท้ายจะมาถึงในโลกหน้า